สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำท่านผู้ชมมายังสมรภูมิการสู้รบ ระหว่างรัสเซียยูเครน ในวันที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ ก่อนอื่น แอดมิน ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมเกี่ยวกับมูลค่าความเสียหายทางด้านกระสุนปืนใหญ่ที่ถูกใช้เป็นจำนวนมาก เรียกว่าเป็นอาวุธหลักของสงครามก็ว่าได้ ซึ่งแอดมินขออนุญาตรายงานเป็นราคาประเมิน เป็นราคาโดยประมาณ ซึ่งแอดมินขออนุญาตรายงานเพียงวันละ สามพัน นัด และในหนึ่งนัดมีมูลค่า เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ การสู้รบที่นำมาหยิบยกมานำเสนอรายงานต่อท่านผู้ชมในวันนี้อยู่ที่เมืองกรามาเทอสครับ กองทัพรัสเซียจัดทัพใหญ่รุกเข้ามาจากทางทิศเหนือ ทางฝั่งกองทัพยูเครนก็ได้ดักซุ่มรออยู่แล้ว พอได้จังหวะก็ถล่มด้วยอาวุธนานาชนิดเข้าใส่ ซึ่งนอกจากจะทำให้กองทัพรัสเซียแตกพ่าย แล้วยูเครนยังรุกกลับไล่ต้อน พร้อมกับยึดคืนพื้นที่ได้พอสมควร ผลการสู้รบและมูลค่าความเสียหายของกองทัพรัสเซียในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้ครับ กองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นาย บาดเจ็บเพิ่ม แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม สิบเก้า คัน รถหุ้มเกราะถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบเอ็ด คัน ยานยนต์ทางทหารถูกทำลายเพิ่ม ห หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คัน ปืนใหญ่ถูกทำลายเพิ่ม หกสิบสี่ ระบบ โดรนถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบสี่ ลำ จรวดหลายลำกล้องถูกทำลายเพิ่ม สาม ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ระบบ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย ถูกสกัดกั้นได้ สี่ ลูก แล้วก็ในวันนี้ แอดมินขออนุญาตเพิ่มยอดความเสียหายของกระสุนปืนใหญ่เข้าไปในการสู้รบเป็นวันที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง รวมทั้งสิ้น กระสุนปืนใหญ่ที่ใช้ไป สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ลูก มูลค่าลูกละ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท และรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เท่ากับ สิบสามล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสี่ล้านหกแสนบาท ครับ สำหรับนักธุรกิจที่รายล้อมห้อมล้อมให้การสนับสนุนประธานาธิบดีปูติน เราเรียกว่า โอเลกาดครับท่านผู้ชม นักธุรกิจ มหาเศรษฐีที่ให้การสนับสนุนรัฐบาล ก็จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทน โดยทางภาครัฐเอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น ปูตินใช้กองทัพรัสเซีย เข้ายึดภูมิภาคเชเชน ซึ่งอุดมไปด้วยน้ำมัน หลังจากนั้นก็เอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจในยูเครนก็เช่นกันครับ ใช้แบบแผนเดียวกัน หากเสียแต่ว่า การปฏิ การปฏิบัติการพิเศษ ในยูเครนนั้น ไม่ได้เป็นไปตามแผนครับ ยิ่งเวลา ยืดยาวออกไป ความเสียหาย ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ทำให้ณเวลานี้ ทั้งประชาชน ทั้งกองทัพ เริ่มจะทนไม่ไหว ทางฝั่งนักธุรกิจ ก็ไม่มีใครยิ้ม แล้วครับ อีกทั้ง ทุกคน หน้านิ่วคิ้วขมวด การแซงชั่น ก็เริ่มส่งผล มากขึ้น มากขึ้น มันยิ้มไม่ออกจริงๆครับ สิ่งที่ชาวรัสเซีย กำลังคุ้นคิด กำลังครุ่นคิด เป็นอย่างมาก ณเวลานี้ ก็คือ ใครจะมากอบกู้ สถานการณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความนอบน้อม สำหรับคำติชม สวัสดีครับ